Hot Issue นะครับผมเรื่องของเศรษฐกิจจีนนะการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่เริ่มขึ้นในปีนี้นะครับเป็นไฮไลท์สำคัญที่ทั่วโลกกำลังจับตาดูนะครับว่าจะมีมาตรการเศรษฐกิจอะไรออกมานะครับหลังจากเศรษฐกิจจีนเผชิญปัญหาในหลายด้านนะทั้งเรื่องปัจจัยในประเทศเรื่องอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ปัจจัยภายนอกประเทศเรื่องของปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์นะครับคำถามประเด็นที่มีเคยมีการพูดถึงกันมาต่อเนื่องก็คือเศรษฐกิจจีนจะโตแซงสหรัฐได้หรือไม่บางคนเขาบอกว่ามันก็โตแซงนะบางคนก็บอกว่ายังหรอกมันมีหลายๆอย่างที่ยังเป็นปัจจัยท้าทายอยู่วันนี้ผมหยิบ ประเด็นของรายงานของสำนักข่าว Deutsche Welle นะครับมาเล่าให้ฟังนะครับเขาบอกว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ย จะโตแซงสหรัฐได้จริงไหมแนวคิดหรือประเด็นที่มีการพูดถึงกันว่าจีนจะแซงหน้าสหรัฐจนกลายเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนั้นเนี่ยเป็นที่ถกเถียงกันในกลุ่มผู้กำหนดนโยบายแล้วก็นักเศรษฐศาสตร์มานานหลายปีแล้วว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่สหรัฐ ซึ่งเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่เติบโตเร็วที่สุดและมีการผลิตมากที่สุดในประเทศหนึ่งเนี่ยจะถูกครอบงำโดยระบบเผด็จการหรือไม่นะครับอ่ะเขาบอกว่าการคาดการณ์ว่าจีนจะแซงหน้าสหรัฐขึ้นมาเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งนั้นน่ะมันเกิดขึ้นมาในช่วงที่มีวิกฤตทางการเงินซับไพรม์ในปี สองพันแปด ซึ่งวิกฤตทางการเงินนั้นทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐยุโรปและก็ยุโรปเนี่ยประสบปัญหาอยู่หลายปีนะครับ ช่วงก่อนที่จะเกิดวิกฤตซับไพรม์เนี่ยจีนมีอัตราการเติบโตของ จี ดี พี ในระดับที่สูงมากอยู่หลายปีเลยนะครับแล้วก็ในช่วงหลังซับไพรม์เศรษฐกิจจีนก็ยังเติบโตขยายตัวได้อยู่ในระดับ หกถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มาจนกระทั่งการเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า การระบาดใหญ่ของโควิดทำให้จีนต้องใช้มาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มงวดทำให้เศรษฐกิจมันทรุดตัวลง แต่ดูเหมือนว่าวิกฤตของโควิดจะยังไม่พอที่ทำให้เศรษฐกิจจีนประสบปัญหา มหาอำนาจเอเชียแห่งนี้ยังประสบปัญหากับวิกฤตอสังหาริมทรัพย์อีกด้วยในช่วงที่เศรษฐกิจจีนกำลังเติบโตสูงสุดตลาดอสังหาริมทรัพย์มีส่วนต่อการเติบโตของเศรษฐกิจจีนประมาณหนึ่งในสามหลังจากที่รัฐบาลนำกฎเกณฑ์ออกมาใช้ในเรื่องของการควบคุมตลาดอสังหาริมทรัพย์ก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อภาคอสังหาริมทรัพย์ผลที่ตามมาอย่างที่เห็นกันก็คือบริษัทหลายแห่งล้มละลายมีบ้านที่สร้างไม่เสร็จหรือล่าช้าแล้วก็ขายไม่ออกรวมกันกว่า ยี่สิบ ล้านหลังเลยนะครับในเวลาเดียวกันความสัมพันธ์ทางการค้ากับชาติตะวันตกที่ลดลงก็ทำให้เศรษฐกิจ ของจีนเนี่ยเติบโตช้าลงหลังจากที่สหรัฐปล่อยให้จีนมีอำนาจเหนือสหรัฐมานานหลายปี จนในช่วงปี สองพันสิบ สหรัฐก็เลยหันมาควบคุมเศรษฐกิจจีนแล้วก็การทหารของจีนเพื่อชะลอการลุกคืบของจีน คำถามคือเศรษฐกิจจีนเนี่ยมันเติบโตถึงจุดสูงสุดหรือยังเขาบอกว่าเศรษฐกิจจีนกำลังเผชิญกับปัญหาโครงสร้างมากมายทั้งภาระหนี้มหาศาลผลผลิตที่ชะลอตัวการบริโภคที่ลดลงแล้วก็ปัญหาประชากรสูงอายุในประเทศที่มีจำนวนมากจุดอ่อนเหล่านี้บวกกับความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์เกี่ยวกับไต้หวันและการแยกตัวทางการค้ากับชาติตะวันตก ทำให้มีการพูดว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยจะเติบโตไปถึงจุดสูงสุดแล้วเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และหรือจะไม่มีวันเกิดขึ้นนะครับ คุณหวังเหวินจากสถาบันชงหยาง Institute of Finance Study เนี่ยเขาบอกกับสำนักข่าว Deutsche Welle ว่า ผลผลิตทางเศรษฐกิจของจีนทั้งหมดเนี่ยมันสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตราบใดที่รัฐบาลจีนยังรักษาเสถียรภาพภายในและก็สันติภาพภายนอกเศรษฐกิจของจีนก็จะแซงหน้าสหรัฐได้ในไม่ช้าเขายกตัวอย่างความต้องการของชาวจีนในชนบทหลายล้านคนที่อยากจะย้ายเข้ามาอยู่ในเขตเมืองซึ่งมีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่สูงกว่าอัตราการขยายตัวของเมืองเนี่ยหรือที่เรียกว่า urbanization เนี่ยตอนนี้ของจีนมันอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นหากลองคำนวณดูถ้าการขยายตัวเนี่ยเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตหมายความว่าจะมีชาวจีน สองร้อยถึงสามร้อย ล้านคนเข้ามาอยู่ในเขตเมืองซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยขยายตัวขึ้นอย่างมากเลยแต่ศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยโตรอนโตนะคุณลอเรนซ์แบรนด์เขาบอกว่าเศรษฐกิจของจีนเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงต้นปี สองพัน นะเนื่องจากประสิทธิภาพการผลิตหรือ productivity ที่สูงเนี่ยมีอัตราส่วนต่อการเติบโตของ จี ดี พี ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะในช่วง สามสิบ ปีแรกที่จีนมีการปฏิรูปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บรรดาผู้สังเกตการณ์ชาวจีนเขาก็จับตาดูว่าการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ในครั้งนี้เนี่ยจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรออกมาเพื่อรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ตอนนี้เขามองว่ารัฐบาลจีนเนี่ยมุ่งเป้าไปที่การเติบโตเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นอย่างเช่นเรื่องของเทคโนโลยีขั้นสูงแล้วก็เรื่องของ สิ่งแวดล้อมนั่นเองเออเขาบอกว่าหนี้ของจีนเนี่ยมีการขยายตัวมากกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยนะครับส่วนใหญ่อยู่ในหนี้ของรัฐบาลท้องถิ่นการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วง ห้า เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเนี่ยลดลงไปถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แม้จะมีการลงทุนมหาศาลเพื่อเร่งการผลิตเทคโนโลยีใหม่แต่พันธมิตรทางการค้าบางรายของจีนเนี่ยก็ยังคงจำกัดการนำเข้าจากของจีนอยู่นะครับอันนี้เขาพูดอย่างนี้นะคุณคุณลอเรนซ์แบรนด์เขาบอกว่าอันนี้ประโยคนี้น่าสนใจนะครับเขาบอกว่านี่คือเศรษฐกิจที่ลงทุนมหาศาลในด้านการวิจัยและพัฒนาทั้งบุคลากรและโครงสร้างพื้นฐานชั้นยอดแต่ไม่ได้ถูกนำไปใช้ประโยชน์ในลักษณะที่ช่วยให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างยั่งยืนนี่เขาบอกอย่างนี้เลยนะครับน่าสนใจทีเดียวผลที่ตามมาจากการใช้นโยบายของสีจิ้นผิงเนี่ยเขาบอกว่า จีนภายใต้การปกครองของสีจิ้นผิงเนี่ยมุ่งไปสู่การรวมศูนย์ทางเศรษฐกิจมากขึ้นผ่านการเป็นเจ้าของอุตสาหกรรมของรัฐผู้นำจีนตัดสินใจว่าการเติบโตระลอกต่อไปจะสร้างขึ้นบนฐานการบริโภคภายในประเทศซึ่งจะทำให้ประเทศพึ่งพาการส่งออกจากต่างประเทศน้อยลงนะครับ เอ่อตรงนี้เองเนี่ยเขาบอกว่าชาวจีนต่างๆเนี่ยก็เริ่มระมัดระวังในการใช้เงินออมของตนมากขึ้นความมั่งคั่งของครัวเรือนลดลงไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผลมาจากวิกฤตอสังหาริมทรัพย์เขาบอกว่า ในช่วงปลายปี สองพัน เนี่ย ภาคเอกชนซึ่งคิดเป็น สองในสาม ของเศรษฐกิจจีนเนี่ย แต่ในช่วงครึ่งปีแรกของปีที่แล้วเนี่ยสัดส่วนดังกล่าวมันลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าปัจจุบันจีนจะมีบริษัทที่ติดอันดับชั้นนำระดับโลกของนิตยสาร Fortune มากที่สุดแต่บริษัทเหล่านี้มีกำไรน้อยกว่าบริษัทในสหรัฐมากบริษัทจีนมีอัตรากำไรเฉลี่ย สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับบริษัทข้ามชาติในสหรัฐซึ่งมีผลกำไรถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตรงนี้น่าจับตาสิ่งที่เขาที่เขาบอกก็คือว่าน่าจับตาตรงที่ว่าสิ่งที่น่ากลัวคือทั้งหมดเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจจีนเกิดขึ้นกับญี่ปุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สองหรือเปล่าในเวลานั้นเนี่ยเศรษฐกิจญี่ปุ่นมีการเติบโตสูงแต่ก็ทำให้เกิดฟองสบู่แล้วก็ปัญหาของภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับ ทำให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นตกต่ำในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นั่นเอง ในช่วงท้ายตรงนี้นะครับเขาบอกว่าคุณคุณหวังเหวินเขาก็บอกว่าการผลิตของภาคอุตสาหกรรมของจีนนั้นนะสูงกว่าของสหรัฐนะการเติบโตของ จี ดี พี เมื่อปีที่แล้วของจีนเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าสหรัฐถึงสองเท่าเลยเศรษฐกิจของจีนแซงหน้าสหรัฐไปแล้วนะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อวัดจากเขาเรียกว่าความเท่าเทียมของอำนาจการซื้อหรือ พี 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 เนี่ยจริงๆก็แซงหน้าสหรัฐไปแล้วนะคุณหวังเหวินเขาก็บอกว่าในช่วง สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยการพัฒนาของจีนต้องเผชิญกับปัญหาทางเศรษฐกิจมากมาย เมื่อเทียบกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเมื่อ สามสิบ ปีก่อนหนี้สินก้อนโตเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนแล้วก็วิกฤตอสังหาริมทรัพย์ที่เกิดขึ้นอยู่เขาบอกว่าปัจจุบันปัจจุบันปัญหาของจีนอันนี้ยังไม่ได้ร้ายแรงที่สุดนะอ่าเขาบอกประมาณนี้นะยังไม่ได้ร้ายแรงที่สุดหมายความว่า อาจจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าหรือว่าปัญหาทั้งหมดนี้แก้ไขปัญหาได้แล้วนะครับอันนี้จับตาดูว่าเศรษฐกิจจีนจะโตแซงหน้าสหรัฐได้จริงหรือเปล่า